สวัสดีครับเช้านี้นะผมจะพูดถึงหนังเอลวิสนะที่ผมไปดูมานะตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะพร้อมกับโบรกเกอร์ แล้วก็ทำรีวิวลงเพจไปเรียบร้อยแล้วนะ แต่หนังเอลวิสเนี่ยจะมีประเด็นที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งนะผมที่ผมสงสัยตั้งแต่ดูในโรงหนังแล้วฮะ เรื่องของผู้พัน Tom Parker นะเล่นโดยทอมแฮงค์เนี่ย
We are the same.
ปูมหลังของเขาเป็นยังไงนะเลยหยิบ
We are
มาค้นหาความจริงกันในวันนี้นะ
lonely children reaching
ในรายการเจ้าป่าเขย่าโรงนะเรื่องจริงยิ่งกว่าในโรงนะ เรื่องจริงยิ่งกว่าในโรงเนี่ยเป็น playlist ที่พยายามหยิบยกเรื่องราวที่หนังเล่านะฮะ แล้วก็ไปสืบค้นว่าความจริงเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะผม นี่ฮะเรื่องจริงยิ่งกว่าในโรงผู้พัน Tom Parker นะ ผู้พัน Tom Parker นี่ฮะ เดิมทีนะเกิดที่เนเธอร์แลนด์นะผมในปีคศนะ1909นะ เป็นคนดัตช์เลยฮะแล้วก็มีชื่อดัตช์เลยชื่อวานเดิร์กอะไรอย่างเงี้ยจะต้องมีวานไงคนดัตช์นะนั่นแหละฮะ แล้วก็ช่วยพ่อแม่ขายของ ที่เป็นร้านขายของชำที่เปิดอยู่นะมีการขายของปกติเป็นลูกมือช่วยพ่อแม่แต่ในปี1929นี่ฮะมีจุดเปลี่ยนก็คือว่าเขาโดนตั้งข้อหาแล้วก็ ตั้งข้อสงสัยว่าเขาเนี่ยฮะไปฆาตกรรมหญิงสาวคนหนึ่ง แต่ตำรวจทำอะไรเขาไม่ได้นะไม่มีหลักฐาน เขาเนี่ยเอ้ย ต้องระวังตัวละเดี๋ยว อาจจะโดนสงสัยหรือคนน่ะมีหลักฐานอะไรเงี้ยก็เลยหนีนะ หาโอกาสอพยพย้ายไปที่อเมริกานะในช่วง20ปีแล้วก็ไปหางานทำ
Mr. Presley?
แล้วงานที่แรกที่เขาจับเนี่ยเป็นงานของ
Are you ready to fly?
นักแสดงคาร์นิวาลนะครับผม
Ready to fly.
คาร์นิวาลคืออะไรคาร์นิวาลเนี่ยฮะ มันก็คือเทศกาลมหาสนุกนะผมในไทยคงเรียกไม่ได้อย่างนั้นคงไม่มีนะ มันก็จะมีการละเล่นร้องเล่นเต้นรำการแสดงหลายๆอย่างนะผมมายากล ดนตรีละครสัตว์กายกรรม หรือการแสดงแบบพิศวง การแสดงประหลาดๆแล้วก็มีบาร์มีเหล้าอะไรอย่างเงี้ยนี่ฮะแล้วก็จะจัดไป ตามเมืองต่างๆเมืองนี้อ่ะตั้ง1เดือนแล้วก็ย้ายไปอีกเมืองหนึ่งทัวร์นะฮะรอบๆอเมริกาเลยอ่ะนั่นแหละครับต้องทัวร์เรื่อยๆแล้วก็เก็บเงินคนดูนะ นั่นแหละครับ ในยุคนั้น เขาเนี่ยก็เริ่มสั่งสมประสบการณ์ทักษะของ การโฆษณาไงต้องโฆษณาจูงใจอ่ะให้คนเข้ามาดู เป็นนักการตลาดแล้วก็เริ่มสร้างความมั่งคั่ง จากงานคาร์นิวัลเนี่ย
We are the same, you.
ในงานคาร์นิวัล ในช่วงแรกทำได้แค่ประมาณไม่กี่ เดือน
You are lonely children
แล้วก็ไปสมัครเป็นทหารเกณฑ์เพราะว่าแรงจูงใจก็คือว่า
reaching you.
อยากเข้าเมืองแบบถูกกฎหมายแล้วก็พยายามหนีความผิดพยายามล้างประวัติตัวเองอ่ะให้ดูใส นะฮะผม สมัครทหารแล้วก็ไปฝึกที่เวอร์จิเนียแล้วก็ประจำการที่ฮาวายนะครับผม เป็น หน่วยทหารปืนใหญ่นะครับผมประจำการอยู่2ปีแต่เขาอ่ะละทิ้งการปฏิบัติหน้าที่นะ แล้วก็โดนโทษนะขังเดี่ยวเลย พอขังเดี่ยวเสร็จอ่ะมันจะมีผลกระทบ ทางจิตกับเขามากนะผม ก็เลยถูก พาไปรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวชนะอยู่2เดือนเลย แล้วก็พอกลับออกมาเนี่ยก็ประเมินทางจิตอีกประเมินทางจิตนะเขาสอบไม่ผ่านนะผมมีปัญหาทางจิต แล้วก็ไม่สามารถรับราชการต่อได้ เลยถูกปลดประจำการไปนะทำให้เขาลำบากเลย ซึ่งตอนที่เขาปลดออกมาเนี่ย ไม่ใช่ผู้พันนะผม <laughs> อย่าเข้าใจผิดนะ2ปีเนี่ยไม่มีทางได้เป็นผู้พันหรอกก็คือพลทหารนะฮะ จ่าเนี่ยยังไม่ได้เลยนะครับผม คือเขาปลดประจำการแค่พลทหารเองอะ private นะ นั่นแหละครับแล้วไอ้ผู้พันเนี่ยมันได้มายังไงเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นการก้าวไปสู่ตำแหน่งยศผู้พันของเขานะ พอออกมานะในช่วง1931แล้วก็1932นะคศเนี่ยเขาก็ไปทำงานอยู่ ในคาร์นิวัลอีกนะฮะ แต่เป็นคณะที่ใหญ่ขึ้นเป็น Royal American Show นะครับผม แล้วตรงนี้เลยฮะ เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาได้ทักษะ ของการโฆษณาแล้วก็นักการตลาด แบบเต็มรูปแบบเลยแล้วก็ connection ด้วยนะฮะเขาทำอยู่6ปีเลยนะครับผม ทัวร์รอบๆเลยแล้วมีช่วงลำบากเลยฮะ1935นะครับผมเศรษฐกิจตกต่ำ เขาเนี่ยมีเงินใช้สัปดาห์ละเหรียญเองคือคน ไม่มาดูความบันเทิงไงคนแบบต้องประหยัดนะครับผม ใช้แต่ที่จำเป็นเงี้ยความบันเทิงก็เลยหายไปรายได้เขาตก เลยอ่ะนะ ทำอย่างเงี้ยอยู่ 6-7 ปี แล้วก็พอ1938เขาก็เปลี่ยนมาเนื่องจากว่าในคาร์นิวัลนี่ฮะมันก็จะมีคนบันเทิงหรือว่ารู้จัก connection มากครับพบ ผู้คนมากมายไปตามรัฐต่างๆเนี่ยเขาก็เลยรู้จักศิลปินในคาร์นิวัลนี่ฮะมันจะมีนักร้องคันทรีไง เล่นกีตาร์ร้องคันทรีอ่ะเยอะแยะก็มี connection แล้ว1938เนี่ยเขาก็เลยได้ไปเป็นผู้จัดการทำโฆษณานะโปรโมเตอร์ให้กับจีนออสตินนะครับผมเป็นนักร้องคันทรีผมไม่เคยฟังอ่ะคือเก่าเกิน <laughs> คือก่อนสงครามโลกครั้งที่2อีกนะฮะเก่าจีนออสตินเนี่ย นะ แล้วก็ทำเงินให้กับจีนออสตินมาเยอะมากเลยฮะเป็น10ล้านเหรียญเลยนะครับผมเยอะนะฮะในยุคนั้นน่ะ1938นะเยอะมากเลยอ่ะเป็น10ล้านเหรียญเลยนะ เขาเก่งระดับหนึ่งเลยว่ะอะไรเงี้ยแล้วก็หลังจากนั้นน่ะ Tom Parker นี่ฮะก็จัดการศิลปินนักร้องอีกหลายๆคนนะ แล้วกลายเป็นอาชีพหลักนะครับผมเขาเปลี่ยนเลยเขาเปลี่ยนอาชีพเลยนะ คือจากนักแสดงตัวประกอบ ในคณะ Royal American Show นะ ในงานคาร์นิวัลอ่ะ ไปเป็นโปรโมเตอร์จัดการศิลปินละแล้วหลายคนเลยแล้วจะเป็นนักร้องหมดเลยนะฮะส่วนใหญ่นักร้องศิลปินคันทรีพวกเนี้ย นะแล้วก็แฮงค์สโนว์อะไรด้วยเนี่ยฮะ นะครับผม พอ1938เสร็จอ่ะเขาจัดการอยู่10ปีเลยฮะนะครับ อยู่10ปีเลยอ่ะ ผมว่าเจนจัดนะ คือของจริงด้วยแล้วก็ศิลปินหลายคนเนี่ยพอปีคศ1948เนี่ย จิมมี่เดวิสนะครับผมอันนี้เป็นศิลปินนักร้องเพลงคันทรีเหมือนกันนะ แล้วจิมมี่เดวิสเนี่ยก็บังเอิญว่าไปลงสมัครนะครับผมเป็นผู้ว่าการรัฐลุยเซียนา เขาอ่ะ ก็เลยทำโฆษณา ทำแคมเปญ แล้วก็หาเสียงให้เลยฮะเป็นหัวหน้าของแคมเปญอ่ะหัวหน้าคนทำการตลาดของจิมมี่เดวิสนะแล้วจิมมี่เดวิสเนี่ย ได้รับการเลือกตั้งนะเป็นผู้ว่าการรัฐลุยเซียนาเลยนะผม <laughs> โดย นักโฆษณา Tom Parker นี่ฮะแสดงว่าเขามีฝีมือนะผมไม่ธรรมดานะ แล้วก็จิมมี่เดวิสเนี่ยฮะก็เลยมอบตำแหน่งนะครับผม ยศ พันเอกกิตติมาศักดิ์นะ ให้กับ Tom Parker นะนั่นแหละฮะนี่แหละฮะ คือเขาได้เป็นพันเอกกิตติมาศักดิ์นะครับผม นะคือให้เป็นกิตติมาศักดิ์แต่ไม่ได้แบบเป็นพันเอกแบบจริงๆนะ เป็นยศที่ทางรัฐอ่ะมอบให้นะแล้ว Tom Parker เนี่ยก็ใช้ยศเนี่ยมาตลอดชีวิตเขาเลยนะครับผม ตั้งแต่ปี1948นะครับ แล้วก็จัดการศิลปินต่อๆมาเรื่อยๆนะ แล้วก็หลังจากนั้นน่ะ1955เขาก็อายุประมาณสัก45 ปีละ ก็ไปเจอกับเอลวิสนะครับผม แล้วก็ตอนนั้นเอลวิสอยู่ที่ซันเรคคอร์ดนะเป็น ค่ายเพลงเล็กๆของรัฐอะไรเงี้ย แล้วก็เข้าตาอย่างจังเลยนะครับผมแล้วก็พาเอลวิสเนี่ยออกมานะ แล้วก็เจรจากับค่ายระดับประเทศนะผมคือ RCA เนี่ยเป็นค่ายที่
I can't move, I can't sing.
ใหญ่ที่สุดในอเมริกาในยุคนั้นนะผมใครอยู่กับค่าย RCA เนี่ยโด่งดังทุกคนเลยฮะ นั่นแหละครับนี่แหละคือประวัติของ Tom Parker นะพันเอก กิตติมาศักดิ์นะ Tom Parker นะผม มอบโดย จิมมี่เดวิสนะครับผู้ว่าการรัฐลุยเซียนาในปีคศ1948นี่นะครับนั่นแหละครับมีประวัติแล้วก็ปูมหลังที่น่าสนใจนะ แล้วก็หยิบมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะผมโอเคนะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเรื่องจริงยิ่งกว่าในโรง Tom Parker นะใครชอบวิดีโอนี้คลิปนี้นะสามารถติดตาม Subscribe และแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะและอย่าลืมนะคุณสามารถดูวิดีโอตอนอื่นได้ที่นี่ตอนนี้เลยนะครับ